สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้วรรณพรจะมาลงสรุปเลขงวดวันที่ สิบหก มิถุนายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ ก่อนอื่นเรามาชมเลขดับลดต้นทุนร้อยสิบหน่วยกันก่อนนะคะเพื่อนๆ ร้อยสิบหน่วยนะคะ สูตรนี้เดินดีมากเลยค่ะ งวดที่ผ่านมานะคะ เลขท้ายรางวัลที่หนึ่งออก สามห้าสอง ค่ะ ดับร้อยบนให้ที่เลขเจ็ด เลขเจ็ดก็ไม่มานะคะ ดับสิบบนให้ไว้ที่เลขหนึ่ง เลขหนึ่งก็ไม่มานะคะ ดับหน่วยบนให้ไว้ที่เลขหนึ่งก็ไม่มานะคะ เจ็ดหนึ่งหนึ่งไม่มานะคะเพื่อนๆ งวดวันที่ สิบหก มิถุนายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ ดับร้อยบนได้ที่เลขเจ็ดค่ะ ดับสิบบนก็ได้ที่เลขเจ็ดค่ะ ดับหน่วยบนก็ได้ที่เลขเก้าค่ะเพื่อนๆ เจ็ดเจ็ดเก้าคงจะไม่มาท้ายรางวัลที่หนึ่งกันอีกนะคะเพื่อนๆ สูตรนี้เอาไปใช้กับเลขท้ายสองตัวสามตัวได้เลยนะคะ ดับบนทุกหลัก งวดวันที่ สิบหก มิถุนายนนี้ วรรณพรให้ไว้ที่เลขเจ็ดค่ะ เด่นบน เลขสี่กับเลขหกค่ะ รองหนึ่งกับแปดค่ะ ดับคู่บน หนึ่ง สอง สอง สาม สาม เก้า ห้า เก้า ค่ะ ดับล่างทุกหลักให้ไว้ที่เลขห้าค่ะ ดับคู่ล่าง ศูนย์ สอง หนึ่ง หนึ่ง สาม เก้า สี่ แปด ห้า เจ็ด แล้วก็หก หก ค่ะ เลขวิ่งนะคะ งวดนี้นะคะ เป็นเลขวิ่งบนล่างนะคะ แต่ให้เน้นบนนะคะ ส่วนมากจะเข้าที่เลขบนนะคะ งวดนี้ได้ที่เลขหกกับเลขหนึ่งค่ะ เพื่อนๆ งวดก่อนนั้นให้ไว้ที่เลขศูนย์นะคะ เลขศูนย์ก็มาบนนะคะ อ่า แล้วก็งวดที่ผ่านมาให้ไว้ที่เลขห้านะคะ เลขห้าก็มาบนนะคะ เพื่อนๆ งวดนี้เรามาลุ้นกันค่ะ เลขวิ่งนะคะ ได้ที่เลขหกกับเลขหนึ่งค่ะ เพื่อนๆ ขอให้เพื่อนๆ โชคดีมีความสุขสุขภาพแข็งแรงค่ะ ขอให้ถูกรางวัลใหญ่รางวัลที่หนึ่งนะคะ สวัสดีค่ะ